อะไรยังเนี่ย
ถ่ายแล้ว โอ้โห สวยมากเลย
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ออสเตรียนะครับ ออสเตรีย
ออสกันเตรีย
วันนี้เราจะมากินเอ่อกินอะไรนะ กินปลาปะ
กินเมี่ยง
กินเมี่ยงปลานะครับ ตอนนี้ก็ด้านล่างก็
บรรยากาศสวยมากเลย
กำลังใส่มองกันอยู่นะ <laughs> ใส่มอง นี่ก็เอาเราห่อมาจากบ้านนะครับ นี่เรามีอย่างซ้อมด้วยนะ ซ้อมซ้อมนะครับบรรยากาศ
กะจะไม่ลงน้ำกะจะอยู่บนบกอย่างเดียวหรือไง
ไอ ไอนี่มันไออะไร LA วะ LA บรรยากาศรอบๆครับ
โอ้กว่าจะได้บินมาละ
บรรยากาศดีครับ วันนี้วันหยุดพักผ่อนครับวันอาทิตย์เออ
พี่เอารถขึ้นเครื่องด้วยเหรอ
ใช่แบบโอ้พี่พี่หอบใส่มา พี่หอบมาเลย
รวยจัด
เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน
ไม่เห็นมีเลย
นี่นี่นี่ดูใคร
ฮัลโหล
นี่ สวัสดี ครับ
say hi ก่อนเลย
ใครอยู่ข้างบน
ทำเองไงโคตรสวย
ชี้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 
ถึงชานะ
ฮัลโหล
นนท์หันมาทางนี้
นนนท์ say hi หน่อย
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่ที่ทะเล
ที่ทะเลเหรอ
นี่เหรอ
ทะเลประเทศอะไรคะ ทะเลประเทศอะไร บอกเข้าไป
อินเดีย
อินเดียทะเลอินเดียทะเล
อ๋ออันนี้อันนี้คนอินเดีย
โอ้คนอินเดีย
อินเดียของแท้
โอ้โหอินอินเดียมีอังซอมนะครับ
ก็กินแบบนี้แหละอินเดีย
ประเทศไทยมีอังกอร์นะครับ
ตายตายตาย
ทำอะไรไหนปลา
อะไร
นู่นน่ะ
นนท์นี่นี่โชว์อะไรอ่ะ โชว์กล้องดิ อันนี้คืออะไรครับ
มันคือหอยอ่ะ
คือหอยอะไร
หอยอะไร
หอยมัน
หอยสามเหลี่ยม
มัน มัน มันมัน
นี่ไง อันนี้หอยใหญ่
มันจะหอยใหญ่เกิน
อันนี้หอยอะไร
หอยมันเป็น
หอย หอยอะไร อย่างนั้นอย่างนั้นโอ้
นุ้ย
เปียก
ป้าเวยอะขี่รถกระทรวงงานแบบกูเธอเห็นป้าเวยไหมที่เธอกดแตร
อืม อือฮึ
เออ ไม่ใช่แกรู้จักนี่
เออป้าดดูแอบถ่าย
อันนี้เรามากินเพราะว่าเรา
หอยยี่สิบ
ถูกหวยยี่สิบบาท ครับผม เรามาหา
บรรยากาศสวยมากนะ
เรามาหาใส่มองนะครับ
ที่อินเดียนะฮะ
ที่อินเดีย เพราะว่าเราถูกหวยยี่สิบบาท
เพราะเราเป็นคนอินเดีย
ยี่สิบบาท
อะไรอ่ะ
เลขอั้นด้วยนะครับ โอ้ตายตาย
แล้วปกติเขาคนตรงไหน
ออกไปน่ะ เนี่ยบอกเจ้าของเขา
แต่แต่
ใหญ่ๆเห็นไหม
มีแต่ปลานิล
เออไป ไปไทยนู่นไปใส่นู่นให้อย่าเบ็ดเอากระมังมาให้หน่อย
บ่
อ้าวแกออกมาแล้ว
เอามา ซื้อตรงนั้นก็ได้
กระมังมาทำอะไร
เมื่อกาลมังรู้จักดะกาลมังทำไมสปอร์ต
จะกระมัง ไอ้บันอยู่กระมังหนู
อืมใช่ว่ามีแต่ปลานิลนะ
นี่
ปลาอะไร
เฮ้ยทำไมมันไม่ชันอ่ะ
โอ้รู้ทองจีรู้จักรู้จักฮาลตุ
เอ๊ะ
สดๆจากบ่อ
ปลาหมออินเดียนะ
เออปลาหมอ
เมื่อปอมือปอคือตะบ้านเคยไตรเครื่องกินนี่ซาดอกมุน
อันนั้นอะไรอ่ะมัวอันนี้มัว
มุง
อันนี้ปลา
เออก็มัวอันนี้ปลาอันนี้มัวอันนี้ปลา
เออ
ปลาเกตะโตดเลย
อันนี้ นะนะอ๋อ
ม่วง
นี่ได้อะนี่
นายยี่ท่านนเพิ่งตรา
เราจะมาย่างปลานะคะ
อ่ะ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 เข้มเนาะมาโน่นคุยนี่ติดตู้รองจำตัวนี้คุยมือตื้อ
เก็บแหวนแป๊บ ในมีดอ่ะ
พวกแกก็เอาไปพาง
หน้ากระเม็ด
เอาเยอะกลาง
น่ากระมิด
เฮ้ยเราลืมไปว่าเราต้องพูดอังกฤษนะ
อืมจะดะนี่สันดะหนังนี่สันใส่ยกกะละมังมุกกะละมัง
ก็ฟิตอะไรล่ะ
เอาก็ภาษาอังกฤษไง
Fish โอ้โหพูดซะน้ำลายกันได้เลยบอก fish
หุยสดสดๆใหม่ๆ
ไม่ฟิตฮะไม่มีตู้เย็น
ก็ทองที่ละเลย
นะคะปลานิลสดๆ ใหม่ๆขายกันถูกๆโลละสี่สิบบาทแต่ว่าตอนนี้เราไม่ขายนะคะ
ตัวหนึ่งอ่ะหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านอ่ะ
เรากินเอง
เออตู้ตรรู้ว่าทองที่นุ่มจะ
ขายให้เฉพาะ JOI INDY
วันนี้เรากินเองนะคะ
ไตร
ปลาหมออเมซอน เออปลาหมออะไรอินเดีย
นี่เราพาพี่น้องมาเลี้ยงเนื่องในโอกาสถูกหวยยี่สิบบาท
เลขอัน
จะนี่ก็ทายนี่เฮ้
เนี่ยค่ะสด
จะนี่จะใครเหย
อ๋อ
เอ๊ะเอามาดิ
จะมา
ๆมาจ้า
เฮ้ย อย่าเท
เทเลย
เทเต้า
ตะลี่เยอะ
อะ
ว้
เท
เอ้ย
าว
เขาอยากเต้น
เทเต้ารือ
ปลานิลเต้นระบำค่ะ
รือหนางานงานอาตัว
นี่ไง
พี่เต้ย
ปลาสดปลาสดจริงต้องกระโดดนะฮะ
พงอังสิตัว
ว้าว
เออมันตัวแค่นี้เหรอบ่หรือมัน
แค่นี้แหละ
มันธรรมชาติ
ธรรมชาติตัวใหญ่นี่มันไม่อร่อย
มาจ้าเรามาทำเมี่ยงปลาเผา
อืม
วัยรุ่นวุ่นวาย
เย้
วุ่นวายของแท้
เราเพราะถ้ามันไม่อัติ
เฮ้ย มีดมีดอะไรไปเอามา
นี่
ยัง
บะเธอสกาเต้มาบ่ไอ้กำมา
เข็มเอามีดให้หน่อย
อังต้องไอ้หน่อยเกลียง
เวียบอังชีกระเดากระเดา
เอามีดไปทำอะไร
เต้ใครให้จังนี่นะ
แต่น่าจะพูดสมบัติเฮ้ยมัน
อ๋อเอาเอา ขี้ออกเหรอ
เรมะ
กูเอาออกดีกว่ายัดตะไคร้
ไอ้
อืมไม่อยากตะไคร้อะไรวู้
อี บ่โยสิต้องไอ้งัน
เออ
เลตไรชอบ
เอาก็ย่างเลยเหรอ
เออล่างเล็กบักเกลือ
บะลางถวยบ่ต้องที่ต้อง
เออหมักเกลือเลย
นี่
ตราบะ
เลี้ยงสั้นเลี้ยงสั้น
บะเกลือถวย
เฮ้ย เอาล้างก่อนแล้วหมักเกลือ ไปเอา
เออ
ตัวหนึ่งหนึ่งพัน
เกลือมาดิ
เข็มเอา
มาลางโจ้ยมันเวียง
มะรุ่มนี่เราแน่ดะหนังนี่คือก็
เกลียง
สรังดะทองกีก็มะเกลือเลย
ใส่วิเฮล
มาเกลือจำที่เสะเลยนะ
ย่างอะไรเยอะจังเลย
เต้
เอ๊ะวิเจริญ
มะตามาเฮงนะนี่ทองกี
เฮ้ยเอาตัวใหญ่ๆ
វាបានចូល ទេ វាបាន
ดีกว่า เอาใหม่ เอาใหม่
เอา
ចូល
มาแค่มาฮีฟ้า
សាច់ ត្រី
นิ้วบางกล้องนะ
ยอดคมทมมะ
ក៏ថាធ្វើน้ำจิ้มមកហើយមែនទេ
เฮ้ยกิน
อืม
អឺនោះអានតស្រស់ ហើយ ម៉ាក់ម៉ាក់គ្លឿអុយបយបយ
นางเบล
เย่
แซ่บเลยทีนี้
ស៊ីទៅណា
อยากใส่
นางเบล
ยัง
เฮ้ย เอาอันใหญ่
นึกว่าจะกินสด
บ่อาฟ้าบ่แห้งมันชอบตังไอ้แห้งก็เวียดอ่ะ
អាំងទាំងនោះហើយ
ๆ มันไม่มีขี้อะไรหรอก
เต็มเต้
អាបនអឺมันมีขี้อะไรคนทำไมมีขี้
เดี๋ยวมีดกี่ชอบ
อืม
เวียชอบอะ
เบลโนน้องกระเป๋าสีน้ำเงิน
เอกไว้ซีไอเอกอังទាំងអាចតែអេកไว้ซีไอเอกបេះតែសាច់
โอ้ยโอ้ยมานี่เดี๋ยวหนูทำเอง
อุ้ยอันนี้มันเหมือน
อุ้ย
อันนี้นานแล้วอะ
ดูดิมันสดเกินแล้วมันตกหมดแล้ว
ว้า มันเปื้อน
อีน่ายังยัง ថាពុទ្ធមាត់ ហើយនោះ
ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้กินสเบะ
เวียก็ฟ้าเวียคละ
กิน
មកណាសមុទ្រអញ
ราจังที่ตังไอ้ก็
បត់អូយ
อ้าวก็พูดสิยูทูบเบอร์อะไรไม่พูดวะ
เออ
อืม
ណាសមុទ្រ
อันนี้ให้เวียเต้านี่
ๆใส่เกลือถ้าตอนนี้
เออเวียเต้า
ใส่เกลือแล้วครับตอนนี้
อุ้ย ใส่แป้งมันไหมคะ
ไม่ต้องใส่หรอกมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวมันพอแล้วพอแล้ว
อุ้ยบ่
เออเต่าเออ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 
จะเข้าตาแล้วนะคะ
ตอนนี้คือมันเต้น
เอ่อ หมกเกลือนะคะ
มันเต้น
នេះ
เพื่อที่จะย่าง
เจฟฝ้ายเขากำลังทำ
រូណា សដាត្រីពុងលក់
สมองไว้โผล่บาน
เอ้ยดูอย่างนั่นดิ มันตกเมื่อกี้น่ะ ดูดิ มันกรี๊ดอ่ะ
เออ
เราไม่ได้กินหนัง
เรียนเรียนนะ
คนได้กิน
อืม
เรื่องรูปโลไม่รุ่นเอง
อืม
เอานี่ไปล้างใหม่ฟ้ามันไม่เห็นเหรอฝั่งนี้มัน
អា ត្រី ទៅបាន ងើទៅទៅមានលផ្លាវាលោកវាវាចូលច្រមុះ
ปลาสดเกินนะคะ
ชัดปะ
អឺផ្លាសុតកិន
เออ
យំទៅផ្លាកងនោះវាមិនលូត
เอ้ยได้อยู่เดี๋ยวพี่ไปตัดเอาเอาเลย
สงสัยมันอยากโดนพวกเรากิน
นี่สมดนะนี่สมด
อาสมอสให้แน่
เงือบเห็นโอ้ย
ยังไม่ได้เงือบ
ไว้กระบาลไว้โปลนี่ไว้นะสมด
อ้าวนะเอามีดมา
ทุบกระบาล
เอามีดมา
អញថា
อ่ะเดี๋ยวกูจะทุบก่อน
ทำร้ายสัตว์ต่อ
โอ
จะกินไห้ม
ทำไร
นี่รีสมัยมันเซ่เซ่ในตัวอาครั้งยุ่มเบลปละดังรู้
ไปเออ
จูจูคลี อาครั้งถ้าทำไรสัตว์
ว่าให้บาลัน
รู้
ตะเวนหนาวมากเลยนะทุกคน จับปลามาหมาดหมาดๆ
ไหม
เร็วๆไปล้าง
เลอะหมดแล้ว
บ้านหน้ามวย
จ้อง
นั่นครับ
ตายแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวน้ำตำ
จริงๆมันควรตีก่อนปลาอีกปะ
ทางนู้นก็จะคือเป็นแบบภูเขา
อาจจะมด
จับปริมาณที่ตี
มืออันทะដាក់អស់ទុក ក្នុងនឹង អង្គនេះ
ทางนู้นก็จะคือน้ำที่เราไปจับปลามาทางนู้น
មើលគេ អង្គត្រី ធ្វើអាវាមកកូនអីអង្គត្រីធ្វើអឺគេដាក់អាទូចអាទូចក្រម
เอาไปล้างข้างล่างกันเหรอ
ตูดไงหนูเอาอันใหญ่หนู
เอาน้ำอะไรล้าง
ដាក់តាពី3មួម
มาแน่
ใบมันยินหลุดไหม
อย่าไป
ไม่
គេឲ្យ
เล่น
รุ่นหรอก
ដាក់ពីរទៅ ហើយដែលត្មត់វាធំ
นะ
เออ
ไหนอ่ะเบือ
នេះ
ก็จะเอาใส่ไม้อย่างนี้แล้วก็เอาไป
นายสมดมีตั้งหลายอันไม่ใช่เหรอมา
สมดมือผมยิงผู้สมดมือ
อานนท์
อ้าวกู
อืม
ไอ้เอ็กปีดู
นี่ นี่
เอาน้ำนี่เหรอปลาล้าง
ก็ว่าเอ้ยกู
นี่เบือ
เคยเพื่อนอย่างนี้
นี่
กูใจเอ็นหรือกูใจเอ็นแล้วอ่างอ่างเจ๊เกลียบรู้
มีถุงใส่ไหมเยี่ยม
อันแค่อังข้างในอะ
งานนี้ต้องมีดำ
นี่เฮ้ยจำរងើ
นี่แล้ว
កល អានេះ
ងើ ហូយវាក្តៅ
ใส่เกียร์
เจ๊ฟ้า
เออเฮ้ยไอ้คือเฮ้ยเฮ้ยយដាក់ទៅ
แยกปลาให้หนู
เฮ้ยទៅងើបផង
คนรอกิน
នេះរីគូព្រួគេធ្វើចុះអាត្រីពងរត់ផ្លាអំបិល ទាវ មលូតចូល ភ្នែក
ไหนเอาไปอันนี้ได้ยัง
នោះបងអាំងហើយនោះ
เออหยานรีนเตือน
វាចាញ់គេលើ ដែរ
เฮ้ยเอาออกเดี๋ยวมันจะไหม้
มันไม่ตายด้วย
អឺនេះនេះគូព្រួអាត្រីមិនទាន់ងើបផ្លាអំបិលលូតឡើង
ហឺនេះអានេះឃ្លៀហឺ
ทุบหัวเวียสัตว์เลย
ตอนนี้นะคะ
จับ
ก็ได้
เอ้ย
โอ้ยร้อนว่ะ
បានយកน้ำแข็ง
อืมไม่ได้
នេះ មកនោះ
ไม่ต้องเอาใส่ถุงที่หรอก
เนี่ยปลา
ตากแดด
อุ้ยมันอันนี้มันร้อน
ใส่ถุง
ตากแดดไว้
วิธีไทยนะต้องเป็นอย่างนี้
อ่ะอ่ะอันเนี้ยนี่យកអស់នេះទឿលនេះទឿលត្រេះកាយរងឹកខាត់មកនេះទៀតមកជើងទៀតអឺត្រេះនេះវាអឺមាននេះទេអូ
เจ๊ฝ้าย
ណាឡៃ
อะไร
กินข้าวต้ม
ទេនេះរៀនឆ្លាតអាពីអា ដីនេះ ហួយដកបាន
มายายบอกให้มา
อุ้ย
ដីស្រុកជឿ អុយ
เลื่อนเลยอะ
บอกให้มา
ដូចជាបកល មិញ
ใคร ใครใครใคร
ไม่ใช่อะไร
ใครใครโฮ
នេះ គេហៅបកលលីនេះគេអុយអង្គចេ
ไอเนี่ยมันบาดฉัน
เอออังยกบานใจกรามก็เต
ដកដាក់បុតអញថានេះរៀនអញបើអញចប់មហុដែលគេអញចេះគ្រីតមក
ที่บ้านโซนอ่างไตรโตตุริน
ย้อนแสง
อ่ะนั่งนี่
អឺចុះ គ្រូ
จังเลย
ไปไหน
ចុះដេញតែ ត្រីនេះតែទួ អុយគ្រូបានសនអុយ
อ้าว บางแล้ว
เอ๊ะดูนะมันเอาโซนดู
នេះ
เฮ้ยมันย้อนแสงอะ
ពី ពីពីម៉ាណាចៅចោ
เห็นไหมปลาน่ะนนท์
มันไม่ได้ ย้อนแสงเหรอ
ปลามันตกแล้ว
ไม่ย้อนหรอก
นายปรับยังไงอะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาย่างปลานิลสดนะคะ
นนท์อ้าปากแล้ว
យកគាត់ជ្រើ
เราจะทำเมี่ยงปลาเผาปลาสดสดๆนี่นะคะ
เจ้า
เสียจ่อย
ผมจะกินปลาเผาครับ
น้องเข็บ ณนนท์ครับ
มันครับ ถอย
นี่นะคะ
เออเจ้าเฮ้ย
วิถีชาวบ้าน
นี่สมมติลูกเข้มเยอะจะอังที่นี่สมมตินมุย
เจฝ้ายคุณนายรถแห่นะคะ
เอานี่ใส่ตรงนั้นด้วย
เรียบร้อยลูก
วิถีชาวบ้าน
ไอ้ค่อยเยอะเด็ก
วิถีคนถูกหวยยี่สิบบาทนะครับ
บาทจก เล็กเด้อ
จุงหวยเลขอันค่ะ
บาทเบ็ดก็
จบ
នោះយកស្អីស្ទះតូ
វាយ៉ាគ្រឿង បយ មិញដាច់ ជើងមាត់
มันร้อนเกินแล้วมันจะไอ้นี่
ว้า
นี่นะคะ
นี่แน่เรื่องนี้อยู่อันนี้ อยากกินด้วย มันมานั่งบ้านใจจรดลา
แล้วไอ้ปลา
អញអញ ថា
นู่นหรอกกันครูนู่
เมื่อกี้
ไรแล้ว
មើលគិ
เดี๋ยวว่ากระดาษขม็ดมันเอาจำเบียไตรนี่
ถ่ายอะไรเนี่ย
ยังยังมันเอาไว้
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ
เจ้าพรำกโลย อู้จรูน่ะบ้านเจ้า
เอาปลาผ่านความร้อนนะครับ
เจ้าโก้ดูลวกบ้านเจริญ
เขาเรียกว่าการ
โอ้น่ะรึงเฮ้ย
เออโก้รึง
อัง
อังนะครับ
นี่มันยังดักในที่นั้นไตรนี่จะปรับ
โอ้กลิ่นหอมมากเลย
ตร
โก้รึงลวกบ้านเจริญ
ต้องให้ซีเต้า เดี๋ยวเว้ยกินกินกินเต้นโยมนี่อันกินเต้นโยมเน่จ้า
អញគូ ទៅដេញទៅ
เพราะมันมีแต่ปลาอย่างนี้เลยบ่
ហូត្រី
อืม
ปลาอื่นไม่มี
មានរួយ
เท้าอยู่อ่ะ
เลยเหรอ
เออ
เมาโม อังซีรื่อยๆนะ
อ๋อ
ដាក់ លក់នេះនំនេះស៊ីទៅស៊ីទៅ
ก็โดยเจาะ
រាល់ត្រី
វើស៊ីទៅរនរនអាវាមិន វាមិន
มันมีตัวใหญ่กว่านี้ไหมพี่ หรือว่ามัน
มีแต่มันไม่ถูก
នេះយក ទីមូល អាឡ
อ๋อ มันไม่ถูก
នេះថា បាននេះបើនេះបាន
ទៅហើយ
อืม
ណាណាំជីម
ទៅផ្ទះថ្ងៃ តែ
เคยเจอใหญ่สุดประมาณไหนอะ
នេះមិន
สองโลตัวละสองโล
สองกิโล
ฝ่ายมันเพื่อการติด
โอ้แสดงว่ามันอยู่ลึกเลยเนาะ
ស្រាមកប្រមាណអូហេឡែឯង
ណែ
ตัวนี้ก็จะ
អញទី
មិនក៏ឡងว่าខូតធំខូតទូចទេ ខិនប្រយប់ ដេវ
នោះ នៅទៀតនោះពីខូទៀត
នេះ ទៅកូន ភាសាវា
ก็หลงเยยนี่หลงเยย
ដាក់ចាន ដើយនោះ ប្រពន្ធខំមើលទៅបីថាអើយមករត់
เออ
ណែ
តែខ្លាច
អញអញគឺទៅចង់មក អុយ
លៀង មកហើយ នោះ เออโอ้ยน้ำจิ้ม
ไม่น่าน้ำจิ้มกี
อย่ามาละเอละเอนะ
นี่บังដាក់ ក្រាល ទេ
อะไรทาอะไร
เด็กๆ
អ
นี่กินอันนี้มา
ឺបើថាពួកលេអេជិង កូន លងក្លោះ ក្រមុំអោថាពួក លេ
ណែអ៊ំ អើយគេ ថាចេះ កងឯង នឹមនៅទីងតែទឹកផ្អែមបើមិន ស្រាទៅ អុយ មកទិញមកអញចេ អ៊ំអើយគេថា
อ้าวนี่บาย น้ำ
ជំរឿនអើអាវាវាពូលបើហែងបានតែទឹកផ្អែមទៅយី គេ ត្រៀមទៅ ហើយ
អឺ ពូ លឹង អឺ
เด็กๆมากินน้ำขวดมา
มา จาน
ស៊ីឡើងនោះយូនៅ
អញអញធ្វើមានធ្វើដេភង ត្រោះអុយ
ចាន ពូតពូតแล้วนี่
បើអញ ធ្វើដេភងត្រោះស្លាប់អើយ
មើលតែពងត្រោះពងត្រេះណោះ
ណ៎ជាមើល គូ
នេះ អោរដេញដង
ព្រឺម៉ែក្រតបាត់ខ្ជុង
ใหญ่อ้อยไม่รู้คือเจอหรอ
នេះយំឡើង
ក្របាត់ខ្ជុងគូនោះដាច់ទៅក្នុងពេលណាទេហ្នឹ ង។
អេបី